สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่บนหลังคานะ เดี๋ยวพามาดูช่างเขายิงเชิงชายกันครับวันนี้ โอเคครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำเดินการยิงเชิงชายอยู่นะครับ ตัวนี้มันเป็นอะไรลูกพี่
อ่าเชื่อมเพจมาเกินที่ทีนี้หัวไอ้เพจตกไปด้าน
อืม
มันข้างล่างเป็นบนห่างไอตัวเพจเนี่ยพี่มันออกมาค้ำแผ่นก่อน
อ๋อ แก้ได้ แก้ได้ใช่ไหม
ได้ครับต้องตัดเหล็กใหม่อยู่
ฮะ
ต้องตัดเหล็กตัวนี้ด้วยเข้ามาใหม่
ตัดสันเข้
อ่าครับเหล็กตัวนี้เอาแปะไว้นะพี่ ยิงไม่ออก
ก็ช่างเขายิงเชิงชายได้ครบหมดทุกด้านแล้วนะครับ เหลือตรงเมื่อกี้ที่เดียวเนาะ ในส่วนของด้านยาวตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนู้น ห้า เมตร เอ่อ ฝั่งนี้ เอ่อ สิบ เมตร แล้วก็ด้านหน้าอีก ห้า เมตร ตัวนี้เราใช้เชิงชายรุ่นพร้อมนะครับของ เอส ซี จี เดี๋ยวพามาดูกันว่ารุ่นพร้อมเป็นไง ก็เป็นเชิงชายลักษณะเป็น ทู in วัน เนาะ แต่เท่าที่ผมดูก็ไม่ค่อยเหมือน ทู in วัน สักเท่าไหร่ <laughs> ก็ เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ อันนี้ three in วัน เลยเนาะ หนึ่ง สอง สามชั้น <laughs> ก็โอเคครับ เขาก็จะมีสีน้ำตาลมาให้แบบนี้เลยนะ อันนี้เป็นสีรองพื้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำสีจริงอีกทีหนึ่งเนาะก็จะประมาณนี้ บนนี้ก็ลมเย็นมาก ด้านนี้ก็เรียบร้อยดีก็ประมาณนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็พามาชมหน้างานมุมสูงกันบ้างเนาะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าไล่ตรวจงานไปในตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิวที่ผมยืนอยู่นะตอนนี้ ณ จุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะ ก็สูงเหมือนกันนะทุกคน ยิ่งสูงยิ่งเสียวนะฮะ ลมแรงมากบนนี้ นู่นมุมเขียวที่ผมบอก ที่ผมชอบมากเลยมุมนู้น สุดยอดมาก ก็ถือว่าได้ตรวจงานไปในตัว ก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งด้านหลังผมโอเคดีนะครับ แต่ตัวฝั่งด้านหน้าเนี่ย รู้สึกว่าแปรเขาจะไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่นะ เขาเฉลี่ยแปรไม่ ไม่ ไม่เท่ากันเท่าไหร่ น่าจะเนื่องจากตัวที่ไปจบ ด้วยระยะตัวนู้นอะไรประมาณนี้ แล้วเดี๋ยว เอ่อ ช่างที่เข้ามามุงหลังคาเขาก็จะดำเนินการจัดเรื่องแผ่นอีกทีหนึ่ง อือฮึก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน ก็ในการขึ้นมาตรวจงานครั้งนี้ก็จะเห็นงานบางจุดที่ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แนวเชื่อมรอยเชื่อมระหว่างจันทันกับสันเข้บางตัวนะครับ ยังเชื่อมไม่เต็ม ท้องจันทันยังเชื่อมไม่เต็ม เดี๋ยวตรงนี้เราก็จะต้องให้ช่างมาดำเนินการแก้ไขก่อนที่หลังคาจะมามุงนะ เพื่อที่จะได้ทำงานง่าย ไม่งั้นมุงไปแล้วเนี่ยคือทำงานยากกว่าเดิมอีกทีนี้ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องขอลาเพียงแต่เท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับสูงสูงสูง